สวัสดีนะครับวันนี้ก็ เล่นดราก้อน ของคนละตัว
I'm going.
อันนี้ผมแนะนำนะครับว่า
Yes. I follow the dragon.
แรนดอมมันก็ดีอะดีตรงที่เขาไม่รู้ว่าเราจะเล่นทีมอะไรนะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเราจะไม่รู้ว่าเราจะบิวยังไง
Yes.
<laughs> จะเป็นความแบบว่า
Yes, sir.
ความขั้นกว่านะครับคือเราไม่รู้บิวนั่นเอง ซึ่งมันก็จะน่าเศร้า
Yes, sir. Our rice has run out. I follow the dragon. Yes.
เล่นแบบไม่รู้บิวก็เหมือนแพ้แล้วอะ
I follow the dragon. Yes, sir. I follow the dragon. I'm going.
Yes.
เดี๋ยวแวะไปทักทายหน่อยนะครับ
Yes, sir. I follow the dragon.
เขาเป็นสีเขียว
On it. On the way.
โดน
Done. I'm off. As you command. For the dragon!
Yes.
Yes. I'm off. Yes. For the dragon! Done. I'm off.
เจอทุ้งเจอทุ้ง
Yes.
AI หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็น
Done.
AI นะครับผม
For the dragon! For honor! For the dragon! Yes. Done. On the way. On it. Done. I'm off. Crush them!
Done. I'm off. On it. I'm off. On it. As you command. Fight! Yes. For honor!
เสีขียวมาช่วย
As you command. Yes. Done. I'm off.
Right.
For victory! On it. Fight!
I'm going. Right.
Yes. For the dragon! As you command. On the way. Done. To the death!
ตัวนี้อีกแล้ว โอ้
Yes. Done. On it. I'm off. Yes. Done. Fight! Crush them! Yes. I'm off. Crush them!
Yes. Yes, sir. Yes. I follow the dragon.
พักก่อนนะครับ
On the way.
อ้าว
As you command.
<laughs> ออกไปแล้ว
Done. On it. As you command.
โดน AI บุก
Oh, yes! All right. I follow the dragon. Right.
Our rice has run out.
Fast like fire!
เชสอัพครบนะครับผม เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตี
On it.
สเปียร์แมน
On the way. I'm off. Attack! Done.
เชสตีโคตรแรง
As you command. For victory!
Hold your fire! Fire! Burn! I go.
เอ้า
Like fire! I go. Fast like fire! Light 'em up!
ไอ้กอดไฟมันรุนแรงมาก ฟอสฟอรัส เอ้า อันนี้ไม่ใช่อัพของเชอร์มิดเหรอ อ้าว ไม่ใช่เชอร์มิดนะครับผม เชอร์มิดมีแค่อันนี้เหรอ วอริเออร์คาบุกิ ไม่ใช่เชอร์มิด อ๋อ เชอร์มิดแหละถูกแล้ว เชอร์มิดนะครับผม ไอเราก็ เรียบร้อยเลย คอมเจอเกมเร็วเข้าไป โอเคนะครับ สำหรับดราก้อนผมก็ขอจบไปเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ